เอาคู่ต่อเอา หลังโอ้ยบวกอีกไทยบวกโอ้โห ทางทั้งคู่มา นับสองนับชกไปเองเออเอาอยากครับอยากเอาโดนเหมือนกันอยากครับอยากเอาโดนเหมือนกันอยากครับอยากเอาโดนเหมือนกันที่ผำทะเลทะลาเข้าไปก็โดนครับเอาโดนมัน โอ้ย ฮุกสายดักปักโอ้ยฮุกสายดักปักโอ้ยเสียงดีครับปัง บนตัวขาเลยโอ้เอ้ยช่วยเอา โดนอะไรอ่ะฮุกซ้ายปลายนิ้วเอามีแล้วเหรอ โอ้ยลงอีกแล้ว เดินไปฮุกซ้ายเอาฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกซ้ายโอ้โอ้ยถีบหน้าโอ้ยถีบหน้า ฮุกซ้ายไป เอาฮุกซ้ายฮุกขวาโอ้ยลำตัวเกี่ยวเขาเอาอีกขวาเอาซ้ายเอาขวาโอ้โห เรียบร้อย